ในที่สุดเราก็ได้เห็นงาน collab จริง ๆ จังๆ ของน้อง Hirono กับภาพยนตร์แล้วนะคะทุกคนกับน้อง UFO Chaser และวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวที่อยู่เบื้องหลังแรงบันดาลใจของคุณหลางกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Journey to the West ให้ฟังกันค่ะ ผลงานเรื่องนี้ก็เป็นผลงานเดบิวต์เรื่องแรกของผู้กำกับหน้าใหม่ไฟแรงอย่างคุณต้าซานคง ที่อายุเพียงแค่ 30 นิดๆแต่ก็กวาดรางวัลได้เยอะมากๆ และได้รับคำชมจากผลงานเรื่องแรกไปอย่างมหาศาลเลยค่ะ ความเท่ของหนังเรื่องนี้เนี่ยมันเริ่มต้นตั้งแต่ชื่อเลยนะทุกคน เพราะคุณต้าซานเนี่ยจงใจตั้งให้ล้อไปกับวรรณกรรมคลาสสิกของจีนที่ชื่อเดียวกันอย่าง Journey to the West หรือภาษาไทยก็คือไซอิ๋วนั่นแหละ แต่ผิดกันตรงที่เรื่องนี้เนี่ยไม่ได้ไปตามหาคัมภีร์ใดๆ แต่เป็นภารกิจการรวมตัวกันของคน 5 คนที่เชื่อในเรื่องสิ่งเหนือธรรมชาติอย่างมนุษย์ต่างดาว และผู้กำกับก็ยังได้ใส่กิมมิคเล็กๆ ให้ member ทั้ง 5 คนเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับวรรณกรรมไซอิ๋วด้วยนะ บางตัวเนี่ยก็ชื่อเหมือนบางตัวก็ character เหมือน เช่นคุณถังที่เป็นตัวเอกของเรื่องก็มาจากพระถังซัมจั๋งนั่นเอง และเด็กชายหัวหม้อ character สำคัญของเราก็ชื่อว่าซุนหรือที่มาจากซุนหงอคงนั่นเองค่ะ หนังเรื่องนี้เนี่ยมันเริ่มต้นฉายภาพยุครุ่งเรืองในปี 1990 ของนิตยสารที่ชื่อว่า Space Exploration ค่ะ และความหลงใหลในมนุษย์ต่างดาวของบกอย่างคุณถัง ที่เขาเชื่ออย่างสุดใจเลยว่าการค้นพบมนุษย์ต่างดาวจะก่อให้เกิดวิวัฒนาการอันยิ่งใหญ่ของโลกใบนี้ทำให้คุณถังพยายามหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้มาโดยตลอด และหนังก็ได้ตัดภาพมาสู่ 30 ปีให้หลัง ที่นิตยสารมันเข้าสู่ขาลง ทุกอย่างเนี่ยไม่ได้ดั่งใจคุณถังแม้แต่นิดเดียว นิตยสารเนี่ยขายไม่ได้เลยค่ะ ตัวสำนักพิมพ์เนี่ยอยู่ได้ด้วยเงินจากการที่คุณถังไปรับงานเป็นวิทยากรที่โรงพยาบาลจิตเวชและในขณะเดียวกันเราก็ได้ทำความรู้จักชีวิตอีกมุมหนึ่งของคุณถังมากขึ้น ในเรื่องของครอบครัวที่ไม่ได้สวยหรูเลย เพราะคุณถังเนี่ยต้องหย่ากับภรรยา ลูกก็ จากภาวะซึมเศร้า แต่โลกก็ไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้น เพราะคุณถังยังมีเพื่อนร่วมงานที่แม้จะปากคอเลาะร้ายไปหน่อยอย่างคุณฉิน แต่เธอก็อยู่เคียงข้างคุณถังในทุกการตัดสินใจ แม้ว่าเธอเนี่ยจะไม่ได้เห็นด้วยแล้วก็ไม่ได้เชื่อในมนุษย์ต่างดาวเลยก็ตามค่ะ และอยู่ๆความฝันที่ใกล้จะดับก็กลับมามีไฟอีกครั้ง เพราะอยู่ๆเนี่ยก็มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นกับทีวียุคโบราณที่มีหน้าซ่าๆที่คุณถังเนี่ยเชื่อว่าเป็นตัวรับสัญญาณจากนอกโลกค่ะ แต่มันดันจอดับสัญญาณเนี่ยขาดหายไปเลย ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เจ้าทีวีเครื่องนี้มันไม่เคยดับสักครั้งเดียวทุกคนทำให้คุณถังเนี่ยก็คิดแล้วว่าต้องเกิดอะไรสักอย่างแน่นอน เขาจึงได้ติดต่อกับเพื่อนที่ชื่อว่านาริสุที่เป็นนักอุตุนิยมวิทยา ว่ามีการรายงานอะไรจากนาซาไหมสรุปว่ามีค่ะทุกคนพบว่ามีปรากฏการณ์ประหลาดก็คือมีลำแสงเนี่ยพุ่งลงมาจากฟ้าในหมู่บ้านสีฉวนค่ะ คุณถังก็ไม่รอช้าที่จะเดินทางไปตามหาสิ่งที่เขารอคอยมาตลอดชีวิตค่ะ ที่ถึงแม้ว่าจะต้องขายของรักของหวงอย่างชุดนักบินอวกาศในราคาที่ต่ำมากๆก็ตาม และภารกิจแห่งจักรวาลรอบนี้คุณถังก็ไม่ได้เดินทางไปคนเดียว แต่มีเพื่อนร่วมเดินทางถึง 4 คน ได้แก่คุณฉินและก็คุณนาริสุคนที่3เนี่ยชื่อว่าเสี่ยวเซียวแฟนคลับที่ติดตามนิตยสารมันนานมากๆ และคนสุดท้ายที่เป็นแรงบันดาลใจของน้อง Hirono คอนนี้ นั่นก็คือชายหนุ่มที่อ้างว่าได้รับ mission จากมนุษย์ต่างดาวอย่างซุนหรือเด็กที่สวมหม้อไว้บนหัวนั่นเองค่ะ แต่ใครจะคิดว่าการเดินทางครั้งนี้นอกจากคุณถังจะได้พบคำตอบที่ตามหามานานอย่างมนุษย์ต่างดาวมีอยู่จริงแล้ว คุณถังยังได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างอีกด้วยค่ะ ส่วนสิ่งนั้นจะเป็นอะไรและเกี่ยวข้องอะไรกับเด็กหัวหม้อที่น้อง Hirono ถอดแบบมาเอาไว้ต่อในคลิปหน้านะ